เยอะหั่นเยอะนี่นะ มันเบียดเบียนคือหยังนี่ได้ ตอนเฮายังดี เพิ่นฮอดไม่ได้เยอะเพิ่นเลย
มีว่ากระโดดได้
บัดมา บัดยังบ่เป็นหยังนะ มันมีได้ยากกระดอ กินได้อยู่
เดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวเบิ่งนะ คืออยากกินดอกคำแคนก็
ได้กิน
ได้กิน เอามากินมีพอสามคำ
แซ่บบ่
บ่
ตะปากตายเนาะ
กินข้าวบ่แซ่บแล้วยังจ่อยเลยนะ อันเห็นปลา เพราะเลยว่าปลาน้อย อันปลาแก้วนะ เมื่อวานนี่ก็ซื้อสิ อันนั้นไม่ต้อยเอามา อันนั้นก็
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ โอ้ย จงว่าแซ่บหมด
แกะมะขามขาย เพื่อนแย้มกะ
ใกล้ละ ใกล้ละตายปะแล้ว
<laughs> อ้าว บักโคเจ๋งไปใส่วะ <laughs> บักโคเจ๋ง เกือบตายปะ เอฟซี วันนี้ มีแต่คนว่าฝากไปบอกพี่แย้มให้หายไวๆ หน่อยเด้อจ้า เพราะว่าตอนนี้ยายก็เข้าบ้านมันก็บ่ได้ได้ มันปิดประตูว่ะ ไม่รู้ว่ายายกลัวมันหรือมันกลัวยายกันแน่วะ ยายก็เลยว่า ยายทู่เดินมาแล้วนะ โอ้ย รู้จักหรือเปล่าแม่แย้มไม่สบายนี่ก็ได้ ไม่รู้ มันเพิ่งฟื้นไข้
เป็นอะไร
โอ้ย ยังมาสัมภาษณ์มันอยู่ ฮะ
เฮ็ดคลิปบ่ นึกว่าอัน
เฮ็ดคลิป มาเยี่ยมนะ เฮ็ดคลิปบ่ 1 นาที
แม่แย้มไม่สบายแต่แม่แหลมลดลง
ลดลง
เบิ่งแน่จนจ่อยกินข้าวไม่ได้
บ้านบึงสาหมู่บ้าน
บ่เลย โอ้บ่
นี่ แล้วก็นี่
เบิ่ง
โอ้ ลดลงเมื่อวานนี่บ่
รถชนหมา
อ๋อ ถ้า ใช่ ใช่ ถ้ารถชนหมาแล้วก็เป็นแบบนั้นนะ เหมือนใครวะ
ดี ดีนะที่เสื้อหมวกกันน็อก
เหมือนกับคุณจอย
ภาษาน่ะ พ่อใหญ่สิงห์น่ะ ไอ้พนักหมวกกันน็อกน่ะ
อันนี้
จนคึก จนขูดทาง
แตกบ่
มีแต่เตะ
โอ้
หมวกกันน็อกค่อยซื้อแพง
มันป้องกันอยู่เลยเนาะ
โอ้ ป้องกันหมวกกันน็อกนะ ถ้าแม่น
แล้วเนาะเฮ้ย
คาดละเจ็บเพิ่งใด
พี่นั่ง พี่เล่น พี่มานั่งข้างหลัง
นี่เขาโทรมาอาบน้ำ
โอ้โห โอ้
นอนจน
ดูสิ เอฟซี
นอนจนลุก
แม่แหลมนะ
สวัสดีค่ะ
ลดลงเมื่อวานนี่นะ
เจ็บค่ะ คาดสิเจ็บ
เจ็บ คาดสิเจ็บ ก็ไม่เป็นไรหรอก ยังบ่ถึงชีวิต
เออ
อันพลาดเคราะห์ไปแล้ว
พลาดเคราะห์เนาะ
พลาดเคราะห์ไปแล้ว
วิดไปแล้ว
ถ้าเราไม่เป็นแบบนี้ เราอาจจะเป็นแบบนั้น
ใช่ คิดแบบนั้นอาจจะมีอย่างอื่น
อันนี้นะ
มัน
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเฮา เราทำบุญน่ะ
มันถึงคราวต้อง
ต้องเป็นแบบ ต้องเจ็บ
ต้องเจ็บ
ก็ดีแล้วแหละ มันไม่เป็นอะไรมากกว่านี้
ไปแล้วล่ะเอ้ย บัดนี้
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเรา หลวงพ่อคุ้มครองเรา
สาธุนั่นล่ะ สาธุบุญคุณพ่อแม่
บุญคุณ
โอ้ สุไปพะหลง
โอ้ย อันตั้งเจอว่าเราไปซื้อของมาเอ็ดเสื้อบาท
โอ้ย เออ
ลบลอยลงปั๊บแล้วก็คือนึกเจอโอ้ยพอแต่สิ่งหายก็คักคำแต่สิ่งไม่ได้อย่าไปอย่าไปนะและบะมาหลายมื้อแล้ว
เออ
มื้อนี้นะวันศีลน่ะนะวันศีลแปดก็เลยว่าไปค่อยคืดเยอะอันเอ็ดของเสื้อบาทแบบซื้อขนมซื้อผลไม้เอ็ดเป็นห่อเป็นถุงเป็นถุงเสื้อบาทนะ
เออ อืม
เคยเอ็ดตะเก้านะ
อืม ก็เยอะไป
ไป เออ
เป็นอันเยอะไปแล้ว
มันเป็นอันเยอะไปโลด
แม่นสองสามมื้อพู้นแล้วว่าเราไปนะโอ๊ยว่าผู้ดีมื้ออื่นวันศีลก็ไม่ได้เพนเหลอเลยนะจนซ้ำนี้นะยังอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลนี่นะ
อืม โอ
ต่อ้ จนไปแล้วโรงพยาบาลคุณ
ยเนาะ เป็นไปโรงพยาบาลแล้วเหย
ไปได้เฮ้ยอัน
เกิดมันเป็นอันอื่นเด้
เพราะว่าเพราะ การใช้ชีวิตกันไม่เป็นเพื่อฮัดเพราะไอ้แพมมันคือมันเจ็บแห้งอยู่แล้วนะตอนนั้นจนมันเหลืองหมด
มันก็สิตกใจแล้วเนาะ
ตอนลงใหม่ๆ เออไม่เคยอันนั้นเลย
ไม่เคย
แบบมันอัน
เราไม่เคยลง
มันเห็นฮอดมันอันนั้นเนาะหมวกกันน็อกแล้วจังมันกระแทกคอยกระแทกแห้งเออมัน
จนปกลงไปแล้วแม่
เท่ามาแล้วมาเฮาต้องไปหาหมอแล้วเห็นลง
โอ้ยแม่นอีหลีใด
หมอก็เบิ่ง
โอ้นี่แหละค่ะ
เบิ่งตรวจคักอยู่ตรวจพออีแพมแล้วก็ว่าค่อยน่ะไม่เป็นเผือดอกเบิ่งอันโผค่อยน่ะหลายๆแน่ <laughs> หมอก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วโอ้มีถึงขั้นเอ็กซเรย์ดอกหมอเว้าอัน
อืม
เออ
ไม่ได้อันนั้นไม่ได้นะกระโดไม่ได้บาดแผลไม่ได้อันนั้นไม่ได้นะก็เลยว่าเออไม่เป็นเผือกันแม่นเมื่อแล้วเป็นหั่นเป็นนี่ก็ลบมาใหม่เด้อหมอเว้า
เนาะ โอ้ดุแท้เนาะโอ้ย หัวหน้าเอ้ย
เมื่ออาบน้ำกันปะลองเอ้ย
เออ เอาไป
ถามพันมันอันนั้น
อืม นั่นแหละ คุณพาคุณเจ้าคุ้มครองระเบ้ออันนั้นนะ
จ้า
เนาะ
เออ
เออก็เป็นพ่อพ่อมันอ้าว
นำแข้งนำขากระบาดเบิด
นั่นล่ะ
พัดเคาะไปแหลมเอ้ย
อะไรอยู่ยังถือ้เห็นมีชื่ออันเห็นมีชื่อหมวกกันน็อกมันบ่
โอ ยใครอยู่มา หมวกกันเบิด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 อันนี้ยายเอ้ยคำบ่ใช่หมวกกันน็อกเบิดแน่นอนกูว่านะ
เออ แม่นอันนี้เพราะเราหมวกกันน็อก
โอ้ นี่แหละค่ะ FC เฮาไปดีๆอยู่คุณมาหน้าแต่คุณเบิ่งแน่ผู้โอ้ยคนเข้าไปในเถียงหน้าแต่ไม่ได้นะหมาตัวใหญ่อันนั้นมาคาบคอทันทีเลยนะ กินเพลอก็บ่แซ่บหรอก
แม่
คือเฮาชื่อมาเฮ็ดกินแล้วก็ชื่อๆ
เออเนาะแม่นนั่นล่ะเฮาสู้เฮาปิ่นรถเออ
จักเป็นแนวใดบ้านเฮาคือมื้อเนี่ยไข้ก็มีแต่คนอักอยู่ในเฮือน
ไว้ว่าทุกคนยานเฮาก็ยานคือธรรมดาหากเขายานแล้ว
ย้านหั้นแหล้วเฮ้ยเฮาช่องบ่เห็นเนาะแยมเนาะ
เขายานแล้วมีอันนั้น
บางทีเขาก็รังเกียจเฮาได้เนาะ มันคิดไปหลายอย่างหลาย
ก็ละอันนั้นนะ
มาเอ้ยเดี๋ยวไปช่องเบิ่งอีแยมก่อนมื้อนี้มื้อนั้นเอิ้นใส่มันแงมๆอยู่ว่ะ
โอ้ยอะไร
เมื่อยถ้าได้คำเฮากินข้าวบ่แซ่บนะ
โอ้ ยเมื่อยจนตายคักๆว่ะตายปีนี้จักไปตายปีเลยละโอ้มันก็มีตายจุบๆว่ะ อ้าว จ่อยหมด
เจ็บหัวเข่าแล้ว อีแหลมก็ได้ เนาะ
เจ็บมาแล้ว
หัวเข่ามันอันนั้นอยู่ได้แย่เบ้ย
แห้งเจ็บแล้ว ลงหน่อยก็เจ็บไปได้
ผู้เฒ่าแฮงเต็ก คันฮอดยามหนาวแฮงเต็ก
แม่น
ยามหนาวนี่เจ็บเท่าไรแย่เบ้ย ว่ายลงไปเลาะเบิ่งห้วยทรายน้ำแห้งแล้วบ่
แห้งแล้ว
พอช้อนนะบ่กุ้งน่ะ
จักกุ้งสิเลย
ย่านบ่มีอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
กูไปช้อนได้กุ้ง ตอนนั้นไปช้อนได้กุ้งนิดหนึ่ง
โอ้ย บ้านเนี่ยกูร้อยบาทนี่
<laughs> กะปูยังบ่แพ้ กะปูนะบ่แพ้
กะปูก็จักเอามาเฮ็ดแล้วเลยกินแล้ว มันกินดิบก็ไม่ได้ล่ะ
เนาะ
ย่ำก็เจ็บฮอดแข้ว เอาไปเอามาบัดแข้ว แข้วปลอมบัดแฮงหลุดไปกับกะปูซ้ำซะ <laughs> แล้วเลย เอาวะ คอยแพมมานะ บักบัดนี่นะ ยังเอ้ย ลงมาสัมภาษณ์ มึงยันเข้ากล้องกูที เออ
ฮะ มะขาม
เป็นหยัง
มะขาม มันจะเอาเฮอมา
เพิ่นเลิกมะขามเชื่อ
กันก็ไปหื้น มื้อนี้กันเดินเอ็ดกัน
มึงช่างไปขึ้นเอาบ่แย้ม แย้ม มึงช่างไปขึ้นเอาบ่
กันนะเนี่ย แกะก็กันแกะกันทุกคน
เออ งามบ่ขามมันนะ
งาม
มันจ้างให้แกะ จ้างเท่าไหร่ แล้วแต่ละ
มันเอาโลละ 40 มันเฮอเฮาโลละ 45
แกะให้มันนะ โอ้
งามมะขามเด้อ ก็แกะของกูอยู่
เออ ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เฮือนแม่แหลมนะคะ นี่